เคยสงสัยกันไหมครับว่าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนโลกการทำงานของเราไปได้ยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยค่ะ ว่าเราจะดึงพลังของมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไง โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่แบบ โอ้โห น่าทึ่งมากๆ เลยนะคะ คือจากผลสำรวจของ Salesforce ในประเทศไทยเนี่ย เขาพบว่าพนักงานถึง 90% 90%เลยนะ เคยใช้ AI มาช่วยในงานประจำวันของตัวเองกันแล้ว
ใช่เลยครับ งานที่ว่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นงานที่มันกินเวลาเราเยอะๆ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อารมณ์แบบว่าเป็นงานยิบย่อยแต่ก็จำเป็นต้องทำนะครับ คนทำงานเลยหันไปพึ่ง AI ให้มาช่วยจัดการตรงนี้
แต่เรื่องที่มันน่าสนใจจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้ครับ คือถึงแม้ว่าคนจะใช้กันเยอะแยะขนาดนี้แล้วเนี่ย พนักงานตั้ง 77%นะครับกดบอกว่าบริษัทของตัวเองยังไม่มีนโยบายที่มันชัดเจนเลยด้วยซ้ำเกี่ยวกับการใช้ AI
นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ ว่าเราจะทำยังไงให้สามารถดึงเอาศักยภาพที่แท้จริงของ AI ออกมาใช้กันได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เอาล่ะครับ เข้าสู่ส่วนแรกกันเลย มาดูกันว่าเทรนด์การใช้ AI ในที่ทำงานเนี่ย มันน่าทึ่งขนาดไหน แล้วประโยชน์ที่คนส่วนใหญ่เขาสัมผัสได้จริง ๆ เนี่ย มันมีอะไรบ้าง
ดูข้อมูลนี้สิครับ มันตอกย้ำเรื่องนี้ได้ดีมากเลยนะ คือผู้ใช้งานเกือบจะ100%เลย รู้สึกว่า AI มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริง แล้วก็กว่า 92%ก็เห็นตรงกันว่ามันช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้นด้วย
โอเค พอเราเห็นประโยชน์ของมันกันแล้ว ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าครับว่า มันมีเครื่องมืออะไรเจ๋งๆ บ้าง ที่จะมาเป็นเหมือนคู่หู เป็นผู้ช่วยคนเก่งให้เราได้
เริ่มกันที่หมวดแรกเลยครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดแล้ว นั่นก็คือพวกแชทบอทนี่เอง ในตารางนี้ก็สรุปเครื่องมือยอดฮิตมาให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือ Gemini พวกนี้ก็จะเก่งเรื่องการหาข้อมูล ช่วยวางคอนเซปต์งานเขียน หรือแม้กระทั่งช่วยแปลภาษาได้ดีเลย แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือมี Alisa ที่เป็นแชทบอทของไทยด้วยนะครับ อันนี้จะเหมาะมากสำหรับงานที่ต้องการเนื้อหาที่มันเข้ากับบริบทของคนไทยโดยเฉพาะเลย
มาต่อกันที่หมวดที่ 2 เลยนะครับ กับเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยจัดการงานเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทุกคนรู้ดีว่า แหม มันกินเวลาในแต่ละวันของเราไปเยอะจริง
ๆ ลองดูเครื่องมือพวกนี้สิครับ อย่าง Notion เนี่ย มันก็เหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่มาจัดระเบียบชีวิตการทำงานให้เราได้เลยนะ ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องทีม ส่วนใครที่แบบว่าต้องประชุมบ่อยๆ น่าจะชอบ Sembly มากๆ เพราะมันสามารถถอดเทปแล้วก็สรุปประเด็นสำคัญจากการประชุมให้เราได้แบบอัตโนมัติเลย ประหยัดเวลาไปได้เยอะมากครับ
และก็มาถึงหมวดสุดท้ายแล้วครับ หมวดนี้เนี่ยเพื่อสายครีเอทีฟสายออกแบบโดยเฉพาะเลย
ในหมวดนี้ก็มีเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ครับ ตั้งแต่ Canva ที่ช่วยให้การทำ Presentation สวย ๆ กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ แค่เราใส่คีย์เวิร์ดเข้าไป ไปจนถึง Simplify ที่เหมาะกับสายการตลาดที่ต้องทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดีย และแน่นอนครับ Midjourney ที่สามารถสร้างภาพขึ้นมาใหม่จากแค่คำอธิบายของเราได้เลย เรียกว่าปลดล็อกจินตนาการกันได้แบบสุด ๆ เอาละครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าจะใช้เครื่องมืออะไร คำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วเราจะใช้งานมันอย่างไรให้มันฉลาดแล้วก็ปลอดภัยที่สุด นี่คือกุญแจสี่ข้อที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ข้อแรกเลยต้องเช็คข้อมูลก่อนเสมอครับ คือข้อมูลที่ได้จาก AI เนี่ยต้องเอามาตรวจซ้ำนะ เพราะมันก็มีโอกาสพลาดได้เหมือนกัน ข้อ 2 คำสั่งหรือที่เขาเรียกกันว่า prompt เนี่ยต้องชัดเจนต้องเจาะจงเลย เราอยากได้อะไรบอกไปให้เคลียร์ ข้อ 3 อันนี้สำคัญมาก ห้ามเอาข้อมูลที่เป็นความลับไปใส่เด็ดขาดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลเราเอง แล้วก็ข้อสุดท้ายคือต้องคอยอัปเดตตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ เพราะเครื่องมือพวกเนี้ยมันมีฟีเจอร์ใหม่ออกมาตลอด เทคโนโลยีมันไปไวมากๆจริง ๆ และจุดที่สำคัญที่สุดอาจจะอยู่ตรงนี้เลยครับ คือเราต้องไม่ลืมว่า AI เป็นแค่เครื่องมือนะครับ มันไม่ได้เข้าใจทุกอย่างเหมือนกับมนุษย์ และมันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่เสมอ ดังนั้นการใช้ความคิดวิเคราะห์ของเราเองเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาเชื่อมโยงการใช้ AI ให้เข้ากับเป้าหมายสูงสุดของคนทำงาน ซึ่งก็คือการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง
ภาพนี้มันทำให้เราเห็นความแตกต่างได้แบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือก่อนที่จะมี AI เนี่ย เราอาจจะหมดเวลาไปกับงานเล็กๆ น้อยๆ แต่พอเราใช้ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ย เราก็จะมีเวลาเหลือไปโฟกัสกับงานที่มันสำคัญกว่า งานที่ต้องใช้ความสร้างสรรค์ได้มากขึ้นเยอะเลย และนี่ก็คือบทสรุปที่ผมว่าทรงพลังที่สุดแล้วครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเทคโนโลยี AI มันไม่ใช่แค่เครื่องมือที่ทำให้เราทำงานเร็วขึ้นเท่านั้น แต่มันคือกุญแจสำคัญที่อาจจะช่วยให้เราได้เวลาชีวิตกลับคืนมา เพื่อไปสร้างสมดุลที่ดีขึ้น ระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังมองหาอยู่ครับ